ใช่แล้วใกล้สิแล้วแล้ว
สองห้องเบิ่งว่าโอ้ใหญ่คักเลยเนาะ มาให้น้องสุกยืนเบิ่งพุ่น คักเนาะ พอดีสมส่วน นี่ถือ น้ำบาดาลน้องเพื่อนน้องสุกท่านผู้ชม
แบบนี้มันกินบ่ได้
นี่
น้ำ
มันขุ่นเนาะ สำบายดีสบายดีทานผู้ชมเมื่อทุกคนทุกคนเนาะทั้งภายในและ ต่างประเทศพ่อๆกับบ่าวจอยเส้นเก่าเส้นเคยท่านผู้ชม EP นี้ก็เดินทางมา บ้านวังคูนเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ มาเยี่ยมยามน้องสุกอีกคือเก่าท่านผู้ชมก็คือ EP นี้อัปเดตห้องน้ำเพิ่นเนาะว่าเฮ็ดฮอดไสและขั้นตอนใดแล้วท่านผู้ชมเนาะ ไปติดตามรับชมกันเลย สบายดีน้องสุก
สบายดี
โอ้มื้อนี้ก็ เปิ้นเบิ่นแต่เช้าแท้เนาะเฮ็ดงามแต่เช้าแท้ ไปได้กินข้าวเพลแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
มื้อเช้าได้กับข้าวยังกิน
มื้อเช้านี้ก็บ่ได้กินหยังตื่นมาก็ฮอด7 โมงก็ไปหาหน่อไม้
โอ้มื้อเช้านี่ไปหาหน่อไม้
โดยไปหาหน่อไม้
หน่อไม้หน่อไม้หยัง
หน่อไม้พาง
โอ้แซ่บบ่หน่อไม้พาง
แซ่บด้วย
ได้หลายบ่หน่อไม้พาง
ก็พอกิน
พอได้กินเอามาแผนการเอามาแกงหรือมาต้ม
มาแกง
มาแกงเนาะหน่อไม้พาง หน่อไม้พางนี่ แซ่บกว่าหน่อไม้ไล่บ่
แซ่บกว่าหน่อไม้ไร่แซ่บกว่าหน่อไม้เลยหั่นนะ
โอ้มันบางเนาะ
โดย
มันบางเนื้อหอม
ทั้งบางทั้งหอมทั้งอันนั้นทั้งหวาน
โอ้ต้มก็แซ่บไปเนาะ
โดย
ตื่น คือแสดงว่าลุกแต่เช้าแล้วไปหาหน่อไม้เนาะ
โดยตื่นมาก็ยังว่าทันอาบน้ำเลยแล้วก็ไปหาหน่อไม้เลย
ไปหาหน่อไม้ก่อนเนาะ
โดย
โอ้หาหน่อไม้สิเอามาแกงบ่เลยได้แผนการ
ไปหาหน่อไม้แล้วก็เอามาแกง
แกงไปขุดจิรอมาพร้อมเนาะจังแกงใส่จิรอพร้อม
โดย
มักกินบ่แกงใส่จิรอแซ่บได้
แซ่บอยู่แต่บ่มีมันบ่เห็นควายมันเพราะว่าฝนตก
โอ้ คือเดินลายในบ้านนี่คือสิมีบ่มีเนาะ
บ่มี
บ่ค่อยมีเนาะ
โดย
แคมเซพุ่นเด้
แคมเซก็บ่มีฝนตก
มันตกลึบคุยมันบ่
โดยบ่เห็นคุยมัน
หาคุยยากเนาะ
โดยถ้าได้ก็มีแต่ได้2-3โตวหั่นแหละ
น้ำเซขึ้นหลายบ่น้ำเซ
โดยเสียงใหญ่เสีย
ไปซ่อนบ่ได้แล้วเนาะ
โดย
มาเยี่ยมยามน้องสุกมื้อนี้ก็ อัปเดตห้องน้ำเนาะเจ้านายไปเบิ่งห้องน้ำเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดล่ะ
โดย
ใกล้แล้วเนาะใกล้สิแล้วแล้ว
โดยใกล้ละ2-3มื้อก็แล้วแล้ว
ดีใจนำดีใจนำดีใจบ่ได้ห้องน้ำ
โดยดีใจ
เนาะห้องน้ำแล้วก็ยังแต่ไฟบัดนี้เนาะ
โดย
มีพอปัจจุบันนี้ใส่ไฟ กับเฮือนเขาสะบุญเนาะ
โดย ตอนนั้นเขาเจ้า
ตอนนั้นเขาเจ้า คันได้ไฟเข้าก็ถือว่าสมบูรณ์ 100% เลยเนาะ
โดย
ถือว่าอันนี้ก็โอเคแล้วสำนี้ก็ได้เฮือนอยู่ได้ห้องน้ำเนาะ
ได้เฮือนก็พอใจแล้วเพราะว่าแบบอันนั้นเด้พอมันบ่หัวหัวแล้วเด้บ่ย้านแล้วได้เฮือนหั้นนะ
ได้เฮือนอยู่ก็
โดย
ดีใจแล้วเนาะ
โดยได้แค่เฮือนก็ดีใจจักเท่าใดบ่มีแนวสิเว้าเลย
อันนั้นก็ ถือว่าเกินความฝันแล้วเนาะ
โดยเกินความฝันแล้ว
อันนี้ ได้ห้องน้ำได้นั่นนี่โอ้แฮงดีใจแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณและขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะที่ให้ ความช่วยเหลือ ตั้งแต่ต้นจนฮอดขั้นสุดท้ายนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มื้อนี้ก็มา อัปเดตห้องน้ำเพิ่นท่านผู้ชม2ห้องเนาะ ก็ใกล้แล้วล่ะท่านผู้ชมจักหน่อยสิให้น้องสุกเพิ่นพาไปเบิ่งห้องน้ำฮอดขั้นตอนใดเนาะก็มาถามข่าวเพิ่นก่อนมื้อนี้ก็เนาะ คือว่าน้องว่าตื่นแต่เช้าเพิ่นว่าไปหาหน่อไม้เนาะ ไว้แกงกินเพิ่นว่าหน่อไม้พาง หน่อไม้พางในเมืองไทยสิบ่มีดอกมีแต่ ทางเมืองลาวเฮาหน่อไม้พางเขตเมืองเซโปนเฮานี่แหละกับภาคเหนือ หน่อไม้พาง
หลายหน่อไม้หั้นหน่อไม้ไผ่บ่สิกินหน่อไม้ไผ่บ่หรือว่าหน่อไม้พุ่งบ่หรือว่าสิกินหน่อไม้จังหลายอย่างแล้วบ่จักชื่อหน่อไม้
แสดงว่าบ้านเฮานี่หน่อไม้หลายเนาะ
โดย
หน่อไม้ไล่หน่อไม้ซอดหน่อไม้บง หน่อไม้พางหน่อไม้พุง
แม่น แม่นแม่น
มีบ่หน่อไม้พุง
มี
ใหญ่ๆอันใด
โดยมีแต่ว่าแบบจักใดมันอันนั้นมันบ่แซ่บกิน
หน่อไม้พุงนี่ส่วนน้อยคนมันจะบ่กิน
โดย
เขานิยมกินแต่หน่อไม้พางกับหน่อไม้ไล่หน่อไม้บง
ไร แม่น
หน่อไม้พุงนี่มันใหญ่
หมดแต่หน่อไม้มีแต่หน่อไม้พางอะไรแซ่บ
มันตัวนี้เนื้อบางตัวนี้เนื้อบางกรอบหอมนุ่มนวล
โดย
เนาะ
โดย
ต้มแห้งแซ่บต้มจำแจ่วแจ่วกะปิแจ่วหยังโอ้คัก
โดย
ป้าไปเบิ่งห้องน้ำป้าเพิ่นเฮ็ดฮอดคันใดล่ะ ออกมาทางพี่เลย
ใช่แล้วใกล้สิแล้วแล้ว
สองห้องเบิ่งว่าโอ้ใหญ่คักเลยเนาะ บ่ให้น้องสุกยืนเบิ่งพุ่น คักเนาะ พอดีสมส่วน นี่ถือว่าฮอดขั้นก่อสมเทพื้นมื้อนี้ เทพื้น เบิ่งน้องสุกยืนนี่ปิดหน้ามาพี่น้องสุก พอดีงามเลยเนาะเบื้องขวามือนี่คือห้องอาบน้ำท่านผู้ชม
นี่คือเบื้องอาบน้ำ
ตอนนั้นตอนนี้ทางนี้ห้องถ่ายเนาะ
โดย
เดี๋ยวเพิ่นมื้อนี้เพิ่นเทพื้น สร้างเพิ่นเทพื้นแล้วเขาก็จะก่อคันห้อง โบกแล้วก็เข้า บานประตู ทางในจะเป็นประมาณนี้เนาะ หน้าแน่นดีเนาะน้องสุกเนาะ
โดย
คักบ่คักบ่
ค่ะ
พี่ละเขาขันห้องก็จะประมาณนี้ ยับไปพุ่นเพราะว่าห้องถ่ายจะบ่ได้เฮ็ดกว้างปานใดเห็น ตัวนี้สมมุติว่ามื้อหน้ามื้อไหนมีเงินจะซื้อตู้ซักผ้ายังอ่ะพอดีพอดีงามเลยอยู่นี่3 เมตร 5 คูณ 2 เมตร ต้นทุนก็อยู่ตกอยู่ประมาณ 20,000ท่านผู้ชม เนาะ รวมแล้วประมาณนั้นท่านผู้ชม ค่าสร้างจะบ่หลายปานใดค่าสร้าง ประมาณ 3 ประมาณ 5,000 6 5 36 ประมาณ 5,500 ค่าสร้างเนาะ ค่าสร้างจะบ่สูง เพราะว่าบ่ได้ปูกะโลนะบ่ได้ปู เกินหนึ่งกะโลบ่กระเบื้องบ่กระเบื้องปูพื้นนะเนาะบ่ได้ปูเฮ็ดน้องสุก
โดย
เอาธรรมดานี่ก็ได้แล้วเนาะ
โดย
พื้นเฮาขัดหยาบเอายันปูกันนั้นมื้อหน้าปูกระเบื้องมื้อหน้า จะได้มื่นล่มเด้ หัวแตก
นี่ก็ได้แล้ว
คักแล้วเนาะ
โดย
หนาแน่นดีท่านผู้ชม ดีใจดีใจนำดีใจนำเดี๋ยวสิบอกให้สร้างเพิ่นเทนี่เฮ็ดทางนี้สูง ทางตีนเจ้านี่สูงแล้วก็ให้น้ำมันไหลลงพุ่นเลย
โดย
เวลาอาบน้ำอาบในมันก็ไหลลงพุ่นโลดบ่ต้องอันนั้นเขาเอิ้น เทสโลปเทสโลปลงไปเด้อ น้ำมันก็จะไหลลงหลังห้องน้ำไปเลย มันจะงามมันจะสบาย บางคนเฮ็ดห้องน้ำบัดบ่ได้จัดเผื่อตรงนี้แล้วก็ น้ำอังมันเอาน้ำออกยาก แต่สร้างเพิ่นฮู้ดอกเขาสร้างเขามืออาชีพอยู่แล้วเฮาเลือกสร้างมืออาชีพมา
โดย เขาไม่ต้องบอกเขาก็ได้เขาเฮ็ดเพราะว่าเขาเป็นสร้างเด้
เขาฮู้แล้วงานเพิ่น สร้างสุขเพิ่นเฮ็ดงานอันนั้นอยู่แล้ว งานวัดงานหยังเราเฮ็ดหมด สร้างเฮาก็เลือกสร้างมืออาชีพมา ก็รู้จักกับเพิ่น เด็บประมาณตัวนี้มั้งอันนี้ จะประมาณนี้มั้งที่เพิ่นขันไว้ เห็นบ่ เพิ่นสร้างสุขเพิ่นเฮ็ดฮอดวัดเพิ่นได้สร้างฮอดวัดเพิ่นสร้างสุข สร้างฮอดวัดเฮือนกำลังบักใหญ่ กำลังเทื่ออนาคตข้างหน้าสิได้ร่วมงานกันอีกก็มี ห้องน้ำประมาณนี้ แต่เม็ดสังกะสีนี่สังกะสีเอาหาสังกะสีใส แผ่นใสจะบ่ต้องแต่ว่าบ่มี ไปหานมื้อนั้นบ่มีแผ่นใสโอ้เสียดาย ก็เลยเอาแบบนี้แต่ก็คือสิบ่มืดดอกเพราะมันมีแสงเข้ามาอยู่แล้ว เนาะจากนั้นก็ได้ใช้งานแล้ว
โดย
กดเอา
ฮ้อนแฮง
อีก ฮ้อนบ่
ฮ้อน ใจบ่ออก
เอา อ้ายว่าบ่ได้ฮ้อนเจ้าว่าฮ้อนเนาะ อีก 2-3 มื้อก็แล้วแล้วล่ะ ขั้นตอนนั้นเพิ่นกำลังสิเทพื้นมื้อนี้ท่านผู้ชม สร้างสุขเพิ่นกำลังลงมือท่านผู้ชม สร้างสุขเนาะบริการสร้างเฮ็ดเฮือน เฮ็ด
เฮ็ดหยังก็ได้หมด
เนาะ
เรือนก็ได้
วัดก็เฮ็ดบ่เฮ้ย
เฮ็ดหมด
คือว่าเห็นผลงานโอ้บ่ธรรมดาเด้อท่านผู้ชมเป็นวัยรุ่น ถือว่างานแบบใดเฮ้ยงานวัดนะพวกติด
งานลาย
ลายเลยบ่
งานลายงานเฮ็ดหน้าเฮ็ดหยังนี่แหละ
โอ้ฝีมือบ่ธรรมดาก่อพระได้บ่
ได้
ได้เนาะ
ได้หมด
โอ
สร้างสุขสมสร้างสุขเซโปนท่านผู้ชม
้
หล่อพระก็ได้
แล้วกูพระได้
หล่อพระ แต้มลายแกะลายเนาะ
ได้หมด
งานวัดได้หมดเพิ่นว่าติดต่อบริการเพิ่นได้ เนาะ เบอร์เด้อจาน ชื่ออยู่บ่เบอร์
020 96699330
โอเคติดต่อมาได้ท่านผู้ชม
WhatsApp ก็ได้
WhatsApp ก็ได้เนาะอยู่นำกันท่านบ่
อยู่นำกันเลย
เนาะ เขาฮู้จักกันอยู่ท่านผู้ชมเนาะ กับบ่าวจอยก็จึงว่าเลือกใช้บริการ
ยิ้มหวานเนาะ
เพิ่น
เห็นว่าผู้สาวว่าก็ยิ้มหวานอะไรแล้ว
ผู้สาวก็ยืนให้กำลังใจตลอดดอก
นั่นแหละมันจะงามของงาม
มื้อนี้ ตอนแรกให้ยังเทพื้นบ่
เทพื้น เทพื้นบืนโบก
โอ้แสดงว่ามื้ออื่นนี่เกือบเนาะเกือบแล้วบ่หรือแล้ว
บืนก็โบกแล้วก็เข้าบ้านเลยบืน
แล้วเลย
บ่แล้วก็หน่อยหนึง
แสดงว่ามื้อฮื้อเนาะมื้อฮื้อมื้ออื่นเป็นวัน
มื้อก็ประมาณคับเช้าก็แล้ว
โอเคโอเคจะได้เฮาจะได้ อันนั้นแบ่งเวลาถูกเด้
แม่น
จะได้มาถอกเงินถอกคำได้จ่ายค่า สร้าง
ประมาณวันจันทร์เนาะ
ประมาณนั้นละ
วันจันทร์ไปลูกมาตอนแรก
กัน
จัน
ถ้าฝนบ่รบกวนได้ ถ้าฟ้าฝนมัน ปกติก็เฮ็ดเวียกไว
คือมื้อนี้เนาะ
ช่
แม่น
วงนี้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้แข่งกับ สภาพอากาศเนาะเฮ้ย
แม่น เรื่องเบื่องานโบกกันฝนตกเฮาก็เฮ็ดเวียกยากอีก
แม่นแหละแม่นแหละ
เป็นแล้ว
ได้น้องสุกทางนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกบ่เมื่อคืนน่ะ
เมื่อคืนนี่บ่ บ่จักกันนอนแต่หัวค่ำ
จักโมงนอน
6 โมง 7 โมงก็นอนเลย
นอนไวเนาะ
นอนไวเพราะยังนอนเลย
ย่านฝนตกกองฝนบ่ได้ตกบ่ทางนี้บ่ได้ตกเลยเนาะ
จักตกจบบ่บ่จัก
แดดแล้วเด้มื้อนี้ก็มีแดดแล้วสบายละสร้างเฮ็ดเวียก
ตกบ่เมื่อคืนบ่ บ่ได้ตกเมื่อคืนนี่คือว่า
ซุมื้อนี้ กินน้ำตัวเจาะนี่บ่หรือกิน
บ่กินน้ำห้วย
โอ้กินน้ำห้วยบ่
โดย
คือบ่กินน้ำตัวนี้
มันบ่อยาก
มัน เป็นจังได
แบบจังใดคือว่าโอ้มันบ่แจ๊บมันน่ะเคยกินน้ำห้วยจังซี่
ลองกินแล้วบ่น้ำนี่มันจืดบ่มันกับน้ำห้วยตัวใดแซ่บกว่ากัน
คือการกินน้ำห้วย
หากินน้ำห้วย
กินน้ำห้วย
แต่อาบน้ำนี่เนาะ
อาบน้ำนี้ มื้อก็อาบไปอาบน้ำห้วยมื้อก็อาบน้ำอยู่เรือน
แต่ว่าน้ำเพิ่นเจาะให้นี่อ้ายเบิ่งคือยังจะคุ้นๆอยู่เนาะ
น้ำขุ่นอยู่
แม่นบ่
ก็เลยกินบ่ได้โดย
ทำอิดใสๆบัดเปิดไปแล้วคุ้น
เปิดดนไปดนไปแล้วขุ่น
ประมาณจัก10นาทีท่านผู้ชมยังคุ้นอยู่เลยเนาะ
โดย
คุ้นอ้ายสังเกตเบิ่งเมื่อกี้นี่ นั่นแหละมันจึงกินบ่ได้เนาะ
โดย
แต่ว่าน้ำห้วย บ้านชุมเจ้านี่ก็ แซ่บเด้ การกินเบิ่งก็แซ่บอยู่
แซ่บ
ทออาบมันบ่ได้อาบแล้วน้ำห้วยเนาะอาบอยู่เฮือนตัวเอง
โดย
ได้ห้องน้ำจังได๋ก็โป้มเข้าหน้าห้องน้ำเลยสบาย
โดย
มีห้องน้ำเป็นของตัวเองแล้ว
แบบบ่มีห้องน้ำบางมื้อก็อาบน้ำห้วยบางมื้อก็อาบน้ำในเฮือน คันว่าแบบตื่นเช้ามากไปอาบน้ำห้วยคันว่าบ่แบบมันค่ำหันประมาณรวมน้ำอันนั้นอาบน้ำแรงค่ะประมาณ7 โมงเลยก็เลยนอนเลยจังซี่
น้ำเซบ่ได้ไปลิ้นบ่ได้ไปอาบเลยติน้ำเซเด้อนะ
โอ๊ยบ่ละ คันอาบแล้วมันจะบ่ยากมันคัน
<laughs> คันเนาะ
โดย
น้ำมันเป็นน้ำอันนั้นเด้น้ำปลานั่น
น้ำสกปรกอะไรวะ
น้ำขุ่นน้ำฝนตกเด้จักน้ำมาแต่ไสแต่ยา เจ้าไปอาบ
ไข่ดองว่าน้ำคุณว่าน้ำสร้างอย่างคนในเทิงอันทิมนั้นทิมนี่มันก็เลยแบบน้องประทึกก็เลยมันคันจังซี่นะ
มีบ่คนไปทิ่มนั่นทิ่มนี่ลงก็มีแล้วเนาะ
ปอจากได้หลายอันนั้นหลังอำเภอเซ หลังบ้านอยู่แต่เทิงหัน
มันมีอยู่มีบ้านเทิงบ่
พูนอยู่พูนบ่แม่นอยู่พี่
อยู่ทางพุ่นมีบ่บ้านเทิง
มี
เจ้าไปอาบทางใดเจ้าไปอาบ
อ้าวอยู่นี่
อาบอยู่ทางนี้บ่ทางพี่บ่
โดย
พี่ได้เพิ่นทางเพิ่นไปอาบพี่ได้
เขาทิมอยู่นั่นเดียวเขาทิมมาแล้วก็ไล่
เอาน้ำไหลลงพี่บ่
โดยไล่ตรงพี่
อายแล้วว่าไหลลงพุ่นบ่แม่น
บ่
แสดงว่ามีบ้านเหนืออีกเนาะ
มีบ้านไล่บ้านอยู่ถึง
อยู่ตามน้ำนี่เนาะ
โดย
โอ้ ก็เลย
น้ำตัวนี้แม่นมาแต่อัน วิละสายนี่นะ
มาแต่เวลา
โอ้สายนี่มาแต่ทางวิระทางพุ่นเนาะ
โดย
ก็เลย คันอาบคันเนาะ ดีแล้วบ่ปะ มีแต่
ก็เงินอยู่ใดมีแต่คอยให้หลายคันผู้อื่นบ่คันมีแต่คอยคัน
โตเป็นโรคภูมิแพ้เด้
นั่นแหละ
แพ้ต่อ อันนั้นก็โตเอาหับน้ำบ่ได้ว่าซั่นซะ น้องเพิ่นอาบน้ำห้วยแล้วมันคันท่านผู้ชมบ่ได้คันธรรมดา
บ่แม่นน้ำเซ่
น้ำเซ <laughs> น้ำห้วยกับน้ำเซคล้ายๆกันอยู่ติ
คือบ่เขาว่าอาบน้ำห้วยมันบ่คัน
<laughs> อาบแล้วบ่น้ำห้วย
อาบแล้วเขาว่าอาบน้ำห้วยนี่มันปกติมันบ่คันหยังเลยเขาว่าอาบน้ำเซมันคัน
คันแพ้เนาะทายาเอาบ่หรือกินยา
โดย ทายากินยาตอนนั้นจะไปห้องหมอจนไห้นะจะบ่หยัง
มันเป็นผื่นเป็นหยังเด้
โดย ตุ่มก็จะมันตุ่มน้อยๆตุ่มบักใหญ่ๆหนึง
เอาบัดนี้ได้ห้องน้ำแล้วสบายแล้วนับมือแล้ว อาบน้ำห้องน้ำตัวเองสบายอาบยามใดก็ได้บัดนี้
โดย
ค่ำๆจึงอาบก็ได้สบายแล้วจะนอนบัดเดียวอาบแต่เว้นหลายมันก็ร้อนเด้ บ่ฮ้อนยามหน้าร้อน บัดยามมาหน้าร้อนนี่เฮาอาบแต่7 โมง 8 โมงกลางคืนก็ได้เขาขึ้นนอนเลย
โดย
ยามหนาวก็เข้าไปอาบในห้องน้ำก็อุ่น
แม่น
สบายลมบ่ถือ ดีใจนำดีใจนำ น้ำบาดาลน้องเพื่อนน้องสุขท่านผู้ชม
แบบนี้มันกินบ่ได้
นี่
อาบน้ำนี่
จะย่อลงได้อยู่
คือน้ำโบเล่นี่เนาะ
มันขุ่นเนาะ
เชื่อจะปักรุ่นมันทมได้เลย
ไอ้นั่นบ่
ทมได้เลยแล้วออกไม่ได้
คือเมื่อวานนี้ก็บ่ได้กินแบบนี้
จะ พ่อน้องสุกจะบ่กินเนาะมึงเนาะ
ยังเป็นอันนั้นเป็นพยาน
นั่นแหล้วเพิ่นจังบ่กินเนาะ
โอ้โหดพักก่อน
เขาใส่
ใส่ผักนะ <laughs>
กันเจือนจักเส้นสามเส้นบ่
จังว่ากันก็บ่ได้เบิ่งนำบ่ได้ติดตามกันเจือนเพิ่นถามมาใส่กัน อันนั้นแหละผักนะ
อันนั้น
น้ำยามนี้บ่ลงรถก็ได้
ต้นไม้
เออเห็นบ่ท่านผู้ชม มันแดงเลยเนาะน้องสุกเนาะ
บ่ลงรถก็ได้
เด้อมันนั่นน่ะมันเกิดแล้ว
บ่ว่าพื้นน้ำอะนะ
เออ จะมันยังมันบอนั่นเลยบ่ไทย
มื้อเช้านี่ก็ยังไข่อยู่
พอแห้งเนาะ
อาบก็บ่ได้แล้ว ปล่อยเบิ่งปล่อยเบิ่งปล่อยบางเทื่อมันก็หมดเหมือนกันนะ
อย่าไปเฮ็ดมันอย่าไปเฮ็ดมัน
มันน่ะใส่ปูนนะ
เออได้แล้วได้แล้วบัดนี้ใส่ละกำลังสิกลับมาใส่ เอ้ยพอแห้ง อย่าว่าสิล้างหน้าอีก
โบ
บ่แล้วก็ปลามันตัว
ไม่ได้ล้างขี้ลายเลย
ปลาก็ใส่
<laughs> หมดเลยกับแป้งทาหน้าเนาะ
หมดเลย
คุ้มเนาะ
ไปใส่มองกันนะเพิ่น
ฮะ
มันขุ่นเนาะ
ใส่นี่ได้เลยบ่
เออยัดทางกลางหั่นเอาละท่านผู้ชม ก็มาเยี่ยมยามน้องเพิ่นอีกเทื่อหนึงเนาะแล้วก็มาเบิ่ง อัปเดตห้องน้ำท่านผู้ชมใกล้สิแล้วแล้วถือว่าใกล้สิได้ใช้งานแล้วเนาะบ่เกินอีก2มื้อเนาะน้องสุกเนาะ
โดย
ถือว่าแล้วห้องน้ำได้ใช้งานเรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมก็เป็นวันจันทร์วันอังคารพอละจะได้ลงมาอีกคือหนึ่งคือมือมาถอก เงินค่าห้องน้ำเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคคลิปนี้ก็บ่าวจอยกับน้องสุกก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะก็สิได้มาค่อยๆมาอัปเดต น้องสุกตลอดท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้หายคิดฮอดหายคิดถึงเนาะ น้องสุกแนมกล้องพี่เด้อยิ้มใส่กล้องพี่เด้อ เอาละท่านผู้ชมคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้ สบายดี
สบายดีบ๊ายบาย
mini heart นะ
เออไปดีบ่
เออ
มีไปหาช้าง